เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ ธันวาคม ที่ห้องทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ วันพ่อแห่งชาติ คุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสนธยา คุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและประธานที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา พร้อมด้วยรองนายกเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา คณะกรรมการและอนุกรรมการสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา พร้อมบรรดาคุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบุตรหลาน เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีนายมานะ ยาประคำ ประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา เป็นผู้กล่าวรายงาน ด้วยในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในการนี้เมืองพัทยาจึงร่วมกับสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติ คุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พสกนิกรชาวไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ อีกทั้งเพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อ และยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม รวมทั้งเพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ ซึ่งภายในงานได้จัดให้มีการแสดงจากโรงเรียนมาริวิทย์ ชุดพระมิ่งขวัญของชาติ การแสดงจากชมรมลีลาศ ผสมผสานเทศบาลเมืองหนองปรือ ชุดซุ้มลาวแพน พิธีสดุดีเทิดพระเกียรติ และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพิธีมอบเกียรติบัตรคุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมพิธีแสดงความกตัญญูกตเวที กราบคุณพ่อ ซึ่งในปีนี้มีคุณพ่อผู้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติคุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหก ท่านด้วยกัน ซึ่งคัดเลือกจาก แปด ตำบล สี่สิบสอง ชุมชน และจากหน่วยงานต่างๆ นับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักความผูกพันในครอบครัว ตลอดจนเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่คุณพ่อคนดีทุกท่าน ที่ได้อบรมเลี้ยงดูลูกให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น
ชา และใช้ผืนแผ่นดินให้สดุดีพระเกียรติคุณ และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่ง
อยากกูก้องร้องตะโกนให้ลั่น ล้น ได้
สภาเมืองพัทยา ท่านประธานสภาเมืองพัทยา ท่านประธานนะครับและคณะกรรมการพร้อมทั้งสมาชิกทุกๆท่าน
เชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ท่านสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาและกรรมการสภาวัฒน และคุณพ่อคนดีศรีแผ่นดิน
นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จับมือกัน นี่ค่ะ มาเพิ่ม ดรวีรวัฒน์โอ้ท่านวีรวัฒน์ค้าขายกราบเท้าแล้วนะคะ แม่จ๋าหอมแก้มหนึ่งที แม่แม่หอมก้มหอมแก้มพ่อหน่อยอ๋อ ลูกเขย